รู้ไหมคะว่าประกันบำนาญสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาท แต่เราจะใช้สิทธิ์ได้นะคะ ต้องเข้าใจเงื่อนไขก่อนค่ะ ประกันบำนาญสามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะ ไม่เกิน 15% ของรายได้ที่ต้องเสียภาษี และรวมแล้วนะคะ ต่อปีนั้นต้องไม่เกิน 300,000 บาทค่ะ มาดูกันที่ภาพนี้นะคะ แบบที่ 1 ค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีประกันชีวิตทั่ว ๆ ไปนะคะ อยู่แล้ว 100,000 บาท เท่ากับว่าเรายังซื้อประกันบำนาญค่ะ ได้อีก 200,000 บาท รวมกันแล้วนะคะเป็น 300,000 บาทค่ะ มาดูแบบที่ 2 กันค่ะสำหรับแบบที่ 2 นะคะสำหรับใครที่ไม่มีประกันชีวิตนะคะ 100,000 บาทแรกนะคะ เราสามารถซื้อประกันบำนาญได้เต็มที่เลยค่ะ 300,000 บาท ส่วนแบบที่ 3 ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีประกันแสนแรกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ายังซื้อไม่ครบ 100,000 บาทแรกนะคะ อย่างตัวอย่างเลยค่ะ ซื้อประกันนะคะ 100,000 บาทแรกเป็นประกันชีวิตทั่ว ๆ ไปค่ะ อยู่ที่ 50,000 บาท เท่ากับว่าเรายังสามารถซื้อประกันบำนาญได้อีก 250,000 บาทค่ะ รวมแล้วนะคะ 50,000 บวกกับ 250,000 ที่เป็นประกันบำนาญก็จะรวมกันเป็น 300,000 นั่นเองค่ะ อย่ารอให้ถึงสิ้นปีแล้วค่อยวางแผนภาษีนะคะ เพราะว่าการทำประกันค่ะ จะช่วยให้เราได้ทั้งเงินออม และวางแผนเกษียณ และที่สำคัญลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาทเลยค่ะ